แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกก็คือคุณป้าคนหนึ่งนะครับชื่อคุณป้า
อืม
อภิรดีนะครับเป็นเจ้าของร้านชำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับออกมาร้องไห้เลยนะครับว่าโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหลอก
ค่ะ
อืม
ไปแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรฟังดีๆฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่สรรพากรธนาคาร ผมอยากให้ไปติดต่อเองอย่าโทรมาแล้วจ่ายเงินโอนเงินก่อนอย่าทำนะฮะเพราะว่า
อืม
การหลอกโอนผ่านจากแอปเนี่ยไม่ถึง15นาทีถูกดูดเงินเกลี้ยงบัญชีกว่า 70,000 บาทนะครับแจ้งความไปแล้วกว่าปีที่ผ่านมา
โอ้ 70,000เยอะก็นะของคุณป้า
เยอะโอ้
ใช่ เรื่องก็ยังเงียบนะครับไม่คืบหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าเครียดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับกระคิดฆ่าตัวตายเลยนะครับคุณป้าก็เลยบอกว่าคุณป้าเนี่ยคนนี้ก็เลย
อืม นะ อืม
เป็นวิธีของชาวบ้านนะเอาเตามาตั้งหน้าบ้านเผาพริกเผาเกลือสาป
ใช่ สาปแช่งเลย
โอ้เอ็นดู
แช่งคอลเซ็นเตอร์
นะ
ประเด็นคือว่าแสบตาตัวเองด้วย
นะครับ
ไม่มันไม่น่าไปน่ามันไม่น่าไปเจอไปทำกับคุณป้านะน่ามาทำกับเป็กกี้เนาะ
หน่อยนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน
เพราะว่าเป็กกี้จะต้องด่าเป็นป้าแกทำอะไรไม่เป็นนะแล้วคนแก่โดนหล้อกง่าย70,000นี่เยอะ
โอ
70,000ของ
นะ
เยอะมาก
คนต่างจังหวัดเยอะมากนะ
คนต่างจังหวัดเยอะเนี่ยคุณป้า
เยอะมาก
เงิน
นี่แต่
นะครับ
เก็บทั้งชีวิตเขาเลยอ่ะ
ใช่ครับเยอะมากนะครับ
อืม